แม่ต้องขอแสดงความยินดีกับหนูนะมิ้วหนูเก่งมากๆเลยลูก
ที่รัก คุณเก่งที่สุดในโลกเลยนะ
ขอบคุณครับคุณแม่ ขอบใจนะที่รัก
ทานกันได้เลยไหม คุณแม่ทานหิวแล้ว
รออีกสักครู่นะคุณแม่ รอแขกอีกสองคน
อุ๊ย พี่มิ้ว เพื่อนที่ทำงานของพี่มิ้วมาร่วมวงด้วยเหรอ
เปล่าหรอก คนที่มาคือพ่อพี่กับออม
อะไรนะ พ่อกับน้องสาวบ้านนอกของเธอมาเหรอมิ้ว
ใช่ครับคุณแม่ งานฉลองตำแหน่งผู้จัดการของผม ผมคิดว่าเชิญคนในครอบครัวน่าจะเหมาะสมที่สุดครับ
อารมณ์เสีย
พี่มิ้ว แต่บีไม่ให้ค้างที่บ้านของเรานะ
ไม่ได้ค้างหรอก พ่อมาทานแล้วก็กลับเลย
แล้วไป
แล้วนี่พ่อเธอเอาของฝากมาด้วยหรือเปล่าเนี่ยบอกเขาด้วยนะว่าไม่ต้องเอามา
พ่อ เร็ว ห้องนี้ห้องนี้
ไหนลูก
นั่นไงพี่มิว
มิว
หยีพวกบ้านนอกเอาอะไรมาเนี่ย
ของที่สวนค่ะ พ่อตั้งใจเก็บมาฝากพี่มิว
หยีเอามันลกบ้านเลย
เนี่ยห้ามเอาผักที่พวกเธอเอามา เข้าบ้านฉันนะ
อ้าวทำไมล่ะลูก เราก็เปรียบเหมือนครอบครัวเดียวกันนะ
แต่ฉันไม่ ไม่เคยนับว่าเป็นญาติ
แหม ทำอย่างกับเป็นหนูน้อยหมวกแดงเอาของไปฝากคุณยายเห็นแล้วขำ
แต่หนูก็อยากให้เป็นจริงเหมือนกันนะคะคุณแม่
เอ้าทำไมล่ะบีม
ก็เผื่อจะโดนหมาป่ากินกลางทางยังไงล่ะคะ
ขอโทษนะคะ กรุณาให้เกียรติกันด้วยนะคะ
แล้วทีพวกเธอให้เกียรติพวกฉันเหรอดูแต่ละคนแต่งตัวอะไรมา ขนของเอาอะไรมา นี่เหรอให้เกียรติกัน
ถ้าไม่ใช่งานเลี้ยงเลื่อนตำแหน่งพี่มิว ไม่มีใครเขาเชิญพวกเธอมาหรอก
ถูก มันเป็นงานเลี้ยงเลื่อนตำแหน่งพี่มิว ไม่ใช่งานเธอ เพราะเธอ
ไม่ได้ทำงาน
ถึงฉันกับลูกสาวฉันจะไม่ได้ทำงานแต่บ้านที่ซื้อก็เป็นชื่อของลูกสาวฉัน
เออ เราทานกันดีกว่าครับ คุณแม่หิวแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ก็ได้
พ่อ กินอะไรคะ
เอาปลาดีกว่าลูก
คุณแม่คะทานปลาดีกว่าค่ะ
ขอบใจมากลูก อือหือ รสชาติมิชลินจริงๆ
พ่อครับทานเกี๊ยวครับ
คุณแม่คะทานเกี๊ยวดีกว่าค่ะ
ขอบใจมากลูก หนูก็ต้องทานด้วยนะ แม่ตักให้
จะทำอะไร
เธอนั่นแหละทำอะไร พ่อฉันจะกินทำไมต้องมาทำแบบนี้
พ่อเธอจะกินก็ได้นะ แต่ต้องให้คุณแม่ฉันทานก่อน คุณแม่คะทานไก่ซอสน้ำแดงค่ะ
จ้าลูก อือหือ อูมามิ
พวกคุณหิว พวกคุณก็ยังได้กิน แต่พอพ่อของฉันหิว กลับต้องรอคุณอิ่มก่อน กว่าจะได้กิน แบบนี้มันหมายความว่ายังไง
อุ๊ยคุณแม่คะมันโมโหหิวด้วยค่ะ ถ้าเธอหิวเธอก็กลับบ้านนอกไปกินปุ๋ยคอกที่บ้านเธอสิไป
หรือถ้าหิวมากนะก็บอกให้พ่อเธอเอาผักไปกินสิ เอา
พี่มิว พ่ออุตส่าห์มาหา เก็บผักปลอดสารพิษมาให้ เห็นพ่อโดนคนพวกนี้ รังแกขนาดนี้ พี่มิวทนได้เหรอ ฮะพี่มิว
โอ๊ยทำเป็นดราม่า ที่รักของฉันเขาไม่สนใจพ่อเป็นนอกแบบนี้หรอกจำใส่หัวไว้ด้วย
หยุดนะบีม ที่ผ่านมา พี่ให้เธอกับคุณแม่ อยู่กันอย่างสุขสบาย งานการไม่ต้องทำ พี่เหนื่อยแค่ไหน พี่ทนได้ แต่ทำกับพ่อพี่แบบนี้ พี่ไม่ทน
หยุดนะ แกไม่ทนแล้วแกจะทำไม อย่าลืมนะบ้านที่อยู่มันเป็นของลูกสาวฉัน ถ้าแกไม่ทนก็ไสหัวออกไป
ได้ บ้านหลังนั้น เชิญอยู่กันให้สุขสบายไปเลย ผมไม่สนหรอก แล้วก็ช่วยกรุณาผ่อนกันเองแล้วกัน ไปกันเถอะครับพ่อ
คุณแม่ เราไม่ได้ทำงาน แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนผ่อนบ้านล่ะคะ
จริงด้วยลูก
ไปค่ะพ่อกลับบ้านกัน
ไปลูกไป
เออพี่มิว เมื่อกี้บีมพูดเล่น
ใช่ใช่ใช่
อย่าถือโทษโกรธบีมเลยนะ
พูดเล่นเหรอ
ใช่
แต่พ่อของฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นของเธอ เราเลิกกัน
พี่มิว
มิวมิวลูกมิว
พี่มิว คุณแม่คะ เราจะเอาเงินที่ไหนผ่อนค่าบ้านล่ะคะ
อย่าเพิ่งห่วงค่าบ้านเลยลูกเรามาคิดกันก่อนว่าอาหารมื้อนี้เราจะเอาเงินที่ไหนจ่าย
นั่นน่ะสิคะคุณแม่
โอ๊ยแม่กรรมอะไรของเรากันเนี่ย
ขอบคุณมากนะคะพี่ปีเตอร์ที่ช่วยใช้หนี้ให้หยก ค่ะ งั้นไว้เจอกันที่ร้านนะคะ เดี๋ยวหยกกับคุณแม่รีบไป ค่ะ บ๊ายบายค่ะ เป็นอะไรคะคุณแม่ วันนี้พี่ปีเตอร์นัดกินข้าวทั้งที คุณแม่ทำหน้างุ้ยทำไมคะ
จะไม่ให้แม่หงุดหงิดได้ยังไงก็ที่ตาปีเตอร์นัดไม่ได้มีแค่พวกเรา
ไม่ได้มีแค่พวกเราแล้วจะมีใครอีกล่ะคะ
ก็ยายลูกหมูแฟนตาปีเตอร์ไงหยก ที่พี่แกพูดนักพูดนะจะเอามาเป็นสะใภ้แม่ให้ได้
อี บ้านนอกแบบนั้นหนูไม่อยากได้มาเป็นพี่สะใภ้นะคะ หนูอายเพื่อน
แม่ก็ไม่อยากได้เหมือนกันลูกจนขนาดนั้นหัวนอนปลายเท้าก็ไม่มีแต่ติดที่ตาปีเตอร์คนเดียวนั่นแหละหัวดื้อ แล้วยิ่งตอนนี้บริษัทตาปีเตอร์ก็แย่อยู่ด้วย โอ้ยแล้วแม่จะทำยังไงได้บ้างล่ะโยก
หนูว่าเราต้องกำจัดมันออกจากชีวิตพี่ปีเตอร์ค่ะคุณแม่ แต่ว่าตอนนี้เรารีบไปหาพี่ปีเตอร์กันก่อนดีกว่า แล้วค่อยมาคิดกันอีกทีค่ะคุณแม่
โอเคลูกไปไปกัน
ไม่ต้องเครียดนะคะ
อืม
คุณแม่กับน้องยังมาไม่ถึงเหรอคะคุณ
ยังเลยครับ แต่เดี๋ยวก็น่าจะถึงแล้วแหละ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะ
รีบมานะคุณ
มาแล้วพี่ปีเตอร์
รอนานไหมลูก
อ้าวคุณแม่โยก ไม่นานเลยครับ เชิญนั่งก่อนครับเชิญนั่ง
อ่ะยายลูกหมูมาแล้วเหรอ
อ๋อ มาแล้วครับคุณแม่ เขาไปเข้าห้องน้ำ
แหมตาปีเตอร์แฟนแกนี่พอรู้ว่าแกจะเลี้ยงอาหารเข้าหน่อยวิ่งแจ้นมาก่อนแม่กับน้องอีกนะ
จริงพี่ปีเตอร์หน้าหมันไส้
โยกคุณแม่ ลูกหมูเขาก็มาพร้อมผมนี่แหละครับ อย่าอคติกับเขาเลยนะครับ
โถจะมาพูดให้แม่ใจอ่อนฝันไปเถอะหัวเด็ดตีนขาดยังไงแม่ก็ไม่เอาลูกสะใภ้คนนี้
คุณแม่คะมาแล้วค่ะ
จัดเลเวลหนึ่งเลยลูก
ได้ค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะคุณแม่
โอ๊ยเป็นอะไรหรือเปล่าคุณ
ฉันไม่เป็นไรค่ะ ลื่นนิดหน่อย
สงสัยไม่ชินกับการเดินพื้นกระเบื้องเพราะวันวันหนึ่งคนบ้านนอกอย่างหล่อนคงจะเดินอยู่แต่ในท้องไร่ท้องนา <laughs>
คุณแม่ ทำไมพูดกับลูกหมูแบบนั้นล่ะครับ
หืมเข้าข้างกันจังเลยนะ
เอาล่ะเอาล่ะพี่ปีเตอร์คะหยกว่าสั่งอาหารดีกว่าคุณแม่คะจะกินอะไรดีคะ
เออแม่อยากกินพวกสเต็กสปาเกตตี้แล้วก็พวกอาหารยุโรปอะลูก
ได้ค่ะได้ค่ะพี่ปีเตอร์พี่ล่ะเอาอะไรหนูจะได้สั่งทีเดียว
เออคือว่าลูกหมูเขาสั่งไปแล้วนะครับ
ฮะสั่งไปแล้ว
แกจะรู้ได้ยังไงว่าพวกฉันอยากกินอะไรพวกฉันกับแกมันคนละระดับกันอาหารการกินมันก็ต้องต่างกันอยู่แล้ว
คุณแม่ใจเย็นๆก่อนนะครับ อาหารที่ลูกหมูสั่งไปมันอร่อยแน่นอนครับ ขนาดผมได้ลองชิม ผมยังชอบเลยครับ คุณแม่อย่าเพิ่งหงุดหงิดไปเลยนะครับ
ให้มันดีอย่างที่พี่พูดแล้วกัน ถ้าไม่ดีนะ เดี๋ยวเจอ
ดีแน่นอนโยก
อืม อร่อยเหมือนเดิมเลยคุณ
จริงเหรอคุณ
อืม
หืมตำไทยก็อร่อย
นี่คุณลองนี่ค่ะตำปูปลาร้า
อืม อืมแซ่บหลายนะคุณ
ค่ะ
นี่มันอะไรกัน เธอสั่งอาหารอะไรมาให้พวกฉันกินเนี่ย เหม็นก็เหม็น ไม่เห็นจะน่ากินตรงไหน
ใช่ พี่ลูกหมู ส้มตำปูปลาร้าลาบ แหวะ หยกถามจริงๆเถอะ พี่ใช้สมองส่วนไหนคิดเนี่ย หรือว่าพี่ไม่มีสมอง
โยก
อย่าดุน้องนะปีเตอร์ น้องก็พูดถูกของน้อง แกอย่าให้ท้ายแฟนแกนักเลย นี่ยายลูกหมู ฉันขอสั่งให้แก เอาอาหารพวกนี้ไปเททิ้ง
ทำแบบนั้นไม่ได้นะคะคุณแม่
มันขัดคำสั่งคุณแม่ค่ะ
หืม ถ้าแกไม่ทำ ฉันจะเอาส้มตำเหม็นๆลาดหัวแก
คุณแม่
จะทำไหม หืม ไม่ทำใช่ไหม ฉันเอาจริงนะ
พอได้แล้วครับคุณแม่ คุณแม่จะดูถูกแฟนผมเกินไปแล้วนะครับ ลูกหมูเขายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยด้วยซ้ำ
ตาปีเตอร์ นี่แกหลงแฟนจนกล้าว่าแม่อย่างนั้นเหรอ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคุณแม่
แกเลือกมาเลย ว่าแกจะตัดขาดกับมัน หรือตัดขาดกับแม่
ไม่ต้องคิดเยอะหรอกนะพี่ปีเตอร์ เพราะมันเลือกง่ายอยู่แล้ว
จริง ยายลูกหมูมันไร้ค่า สู้แกไปหาคนที่เหมาะสม ฐานะดีๆ ส่งเสริมชีวิตแกให้สูงขึ้น มันยังจะดีสักกว่า
จริงค่ะพี่ปีเตอร์ ถ้าพี่ยังทนคบกับพี่ลูกหมูอยู่ เผลอๆ หนูกับคุณแม่ คงต้องไปขี่ควายไถนา ช่วยเขาหาเงินละมั้งคะ
คุณแม่ครับ ผมเป็นผู้ชาย ผมต้องดูแลลูกหมูสิ จะให้ลูกหมูมาดูแลผมอย่างเดียวได้ยังไง แบบนี้มันเห็นแก่ตัวเกินไปไหมครับ
คุณแม่คะ หนูว่าพี่ปีเตอร์หนักเอาการแล้วนะคะ เขาโดนของแน่เลย
หืม มันจะอะไรกันนักกันหนา หลงมันจนไม่ลืมหูลืมตา มาหาแม่เดี๋ยวนี้ มานี่
ออกไปไกลๆจากพี่ชายฉันเลยนะ คนอย่างพี่ ฉันให้ค่าแค่ทางผ่านของพี่ชายฉันเท่านั้นแหละ
ปีเตอร์
หยกถอนคำพูดเดี๋ยวนี้นะ แล้วขอโทษลูกหมูซะ
เรื่องอะไรหยกไม่ทำหรอก หยกไม่มีวันลดตัวลงไปขอโทษ ผู้หญิงชั้นต่ำของพี่เด็ดขาด มันเสียศักดิ์ศรี
หยก พี่บอกให้หยุดไง
หยกไม่หยุดแล้วพี่เอ้ย
ปีเตอร์ทำน้องทำไม แกเห็นน้ำข้นกว่าเลือดเหรอ
ไม่ใช่ครับคุณแม่ ที่ผมทำก็แค่เตือนสติ ให้รู้ว่าพูดอะไรออกมา หยก เธอรู้อะไรไหม คนที่เธอพูดจาดูถูกสารพัดเขามีบุญคุณกับเธอ
บุญคุณหมายความว่ายังไงคะพี่ปีเตอร์
นั่นสิตาปีเตอร์
คุณคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมทำหน้าเครียด
คือว่าน้องสาวผมเขาโดนผู้ชายหลอกจนต้องไปกู้เงินคนอื่น แล้วตอนนี้เขาก็เป็นหนี้หลักแสน
ๆฮะ
เขามาขอให้ผมช่วย แต่ตอนนี้บริษัทผมขาดสภาพคล่องทางการเงิน ผมเลยช่วยอะไรน้องไม่ได้ ผมนี่เป็นผู้ชายที่แย่จริงๆ
เอางี้ค่ะคุณ เอาเงินฉันไปจ่ายหนี้ให้น้องคุณก่อนก็ได้
ไม่ดีกว่าคุณ ผมไม่อยากรบกวน
รบกวนอะไรกัน ถ้าคุณไม่สบายใจ มีเมื่อไหร่ก็ค่อยหามาคุยฉันก็ได้
โอเค ขอบคุณมากนะลูกหมู งั้นเดี๋ยวผมโทรหาน้องเลยดีกว่า
หยกทำไมแม่ไม่รู้เรื่องนี้
คุณแม่ หนูขอโทษค่ะ หนูรู้เท่าไม่ถึงการ
เฮ้ย แกนี่มันจริงๆเลยนะ ถ้าไม่ได้เขามาช่วยไว้ ก็คงไม่พ้นแม่พี่แกเนี่ยนะ
อย่าเลยค่ะคุณแม่ น้องหยกคงไม่ตั้งใจหรอกค่ะคุณแม่ ให้โอกาสน้องปรับปรุงตัวนะคะ
ฉันขอโทษเธอด้วยนะ ที่คิดลบๆกับเธอ ดูถูกเหยียดหยามเธอสารพัด ฉันมองโลกในแง่ร้ายไปหน่อย ที่คิดว่าเธอจะมาปอกลอกลูกชายฉัน แต่ไม่เลย เธอกลับเป็นคนที่หวังดีต่อครอบครัวฉันจริงๆ ขอบใจมากๆนะลูกหมู
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่
พี่ลูกหมู หนูก็ขอโทษแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ต่อไปนี้หนูขอเป็นน้องสาวของพี่นะคะ ว่าที่พี่สะใภ้
แม่ขอยกลูกหมูให้เป็นลูกสะใภ้คนโปรดของแม่นะปีเตอร์ มามามากินอาหารกันดีกว่าแม่อยากลองกินอาหารพวกนี้ดู
หยกก็อยากลองเหมือนกันค่ะ
ค่ะคุณแม่ น้องหยก
อะหอมแดงมาแวว ลุย ชลบุรีเขามีหมูแดงอะแดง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 สีสะเกตก็มีหอมแดงอะแดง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 ฮิปโปน่ารักทั้งคู่ ลูกฮิปโปน่ารักทั้งคู่ โดยเฉพาะตัวหนูหนูชื่อหอมแดงอะแดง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 